ครับนายกอยากจะพูดอะไรไหมฮะที่เกี่ยวกับกรณีที่วัดเกิดถูกไฟไหม้เนี่ยฮะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแรดครับ นายนฤเดชศรีแสน เท่าที่ได้มาเจอเหตุการณ์นะครับ เหตุเกิดประมาณหกโมงเช้านะครับ พอมาเจอเหตุการณ์ก็ส่งทั้งทีมงานครับ ทั้งกองช่างแล้วก็ทั้งรถองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแรดนะครับ แต่พอมา ดูหน้างานแล้วนะครับ ไม่สามารถคุมเพลิงได้นะครับ เหตุเกิดตอนหกโมงก็ขอรถที่องค์การบริหารส่วนตำบลป้องนะครับ เข้ามาช่วยเสริมนะครับ แต่การควบคุมเพลิงเนี่ยใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะครับ ในการ ในการควบคุมเพลิงไว้ได้นะครับ จากการดูสถานการณ์นะครับ หลังจากควบคุมเพลิงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เท่าที่ดูอาการแล้วนะครับ อาการหนักก็คือหลังคานะครับ ที่เจอหนักที่สุดโดนไฟ คอกอยู่ประมาณเกือบสองชั่วโมงสองชั่วโมงนี้ทำให้ อาคารมีปัญหานะครับ เลยแจ้งกับเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนให้มาดูแลนะครับ กั้นทุกอย่าง โดยที่มี ได้แจ้งไปทั้งการปกครองส่วน ท้องถิ่นนะครับ ในส่วนของทั้งอำเภอนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตำรวจที่เข้ามาช่วยกันดูแลนะครับ พอมาดูแลแล้วในการสำรวจ ทำให้เกิดปัญหาว่าโครงสร้างภายในของเราเนี่ย ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าโดนความร้อน ในที่นี้ก็คือโครงสร้างทุกอย่างไม่สามารถที่จะ ต่อเติมได้นะครับ ในอนาคตข้างหน้าก็คงจะเป็นการรื้อถอนและทำใหม่อย่างเดียวนะครับ ทั้งนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแรดก็ได้ช่วยดูแลเบื้องต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูแล ในพื้นที่นะครับ อำนวยความสะดวกเรื่องปัจจัยต่างๆนะครับ เรื่องของ น้ำอุปโภคบริโภคนะครับ เรื่องของไฟฟ้าครับ
ถ้าจะกองที่ไฟดับปุ๊บนั่นบ่หัวเนาะ
ในส่วน ที่องค์การบริหารส่วนตำบล
เป็นไฟดับป่าเดี๋ยวนี้
หนองแรดได้ช่วยอีกอย่างหนึ่งคือ
มีไฟ
ดับ
ได้จุด
ว่า
ดับ
บริการ
ไฟดับเอ้าไฟวัดวัด
แต่เจ้าละว่ะกอง
ตอนนี้ประชาชนที่ทุก ระแหงนะครับในตำบล
ไฟดับกำเดียวกับพ่อหลวงประกาศว่ะก็ไปช่วยกันดับไฟรถบ้านนี่เสียหายไหม
ตำบลหนองแรดและก็ใน ประเทศ ไทยและก็ต่างประเทศที่เป็นลูกหลานของตำบลหนองแรดก็ช่วยกันสนับสนุนเรื่องงบประมาณในการ
มันลูกไหนปุ่นนันดู
กันลูกไหนนะว่าไข่ค่ายมัน
ของ ทาง
มันต้องเอามา
ต้องแค่วันเนาะ
ครับ
ต้องเอามา
เราตั้งไว้
กัน
โหละว่ะ
มีไปโทรกัน
ในการบูรณะ
นายกจัดการแล้ว
ก็คือ
โหปุ๊บเดี๋ยวเปิดมา
วันพรุ่งนี้
เก็บตังเลย
ปั๊บเนาะ
จะได้ร่วมกันประชุม
ชื่อแห่งกันหนึ่งรถดับเพลิงนี่ก็
ในผู้นำพื้นที่
รถเออ
ว่าจะ
มาวะ
ดำเนินการในทิศทางไหนครับถ้าได้ผลสรุปออกมาแล้วนะครับก็จะนำผลสรุ
ป๊บละมาสองภาคนี้เนี่ยเนาะ
ของผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเนี่ย
นักเรียนเขาก็ได้แล้วอ่ะ
ดำเนินการตาม
จอท่านมาได้จ้ะ
นโยบายที่เราต้องการนะฮะแต่ในจุดตรงนี้เท่าที่ดูแล้วนะครับวันจันทร์เนี่ย
น้ำตัวนี้มันแบบติดขึ้นได้นี่
ที่จะถึงเนี่ยก็คงจะให้ทางกองช่างช่วยเข้ามาดูว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุเนี่ย
โอ้
สามารถที่จะ
พันไม้โลกหมดเลยอนาคตพันอ่ะ
ใช้สภาพเดิมได้ไหมหรือจะต้องทุบทำลายเพื่อดำเนินการใหม่
มาอันจ้าก็รถมาตั้ง
เพราะเท่าที่ดูแล้วโครงสร้างเนี่ยเสียหายนะครับ
มันบ่ใช่เวลาทำงานเนาะเปิ่นก็ต้องโลกหาคนเป็นมาแล้วว่ามาแรงต้องผ้าแดงผ่อนยังกับสายเลือดนี่
อาจจะไม่มีปัญหา เพราะว่าถ้าเราต่อเติมเนี่ย ทำให้เกิดอันตรายในอนาคตข้างหน้านะทางนี้ต้องขอขอบคุณทางอมรินทร์นะครับที่ช่วย เข้ามาดูแล
หลังหลังจากเหตุแล้ว มีใคร ตอนที่เกิดเหตุนะครับ แต่ว่าเห็นควันไฟ
ไม่ ไฟนะ
ความเสียหายที่เกิดขึ้น ส่วน มูลค่าที่
เป็นล้านอยู่
คือของอ่าทุกอย่างเสียหายทั้งหมด อันนี้ก็คือเป็นจุดที่ มันไหม้ตรงไหนก่อน มีลักษณะลักษณะ เป็นทางประมาณ เวียงหลอกครับ ยา พระประมาณ เขาไปสอบถาม ครับ
ทราย วัด ที่วัดโบราณ ความจริง ดอยมีอยู่ในหมู่บ้าน ละแวกนี้ครับ เป็นเนื้อหินทรายยุค พะเยา เวียงลอนะครับ น่าจะเป็นยุคอาณาจักรพะเยา เพราะว่าศิลปะการแกะสลักนี่เป็นศิลปะออกไปทางพะเยา อ่าเป็นศิลปะช่างพื้นบ้านอย่างเงี้ยครับ เป็นพระพุทธรูปพระพุทธรูปเก่าแก่ที่อายุประมาณหกเจ็ดร้อยปี ไล่ๆกับยุคเชียงเชียงแสนนะครับ สำหรับองค์ใหญ่เป็นหลวงพ่อไตรเพชรนะครับ ซึ่งองค์นี้ก็ สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สามสิบ ตั้งแต่เราตั้งวัดขึ้นมานะครับ เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ
ครับเป็นปังปังปัง ห้ามห้ามญาติเนาะ
ครับปางประธานประธานพรครับ
อ๋อปัด
สำหรับองค์องค์นี้พระพุทธรูปโบราณนี่เป็นปางมารวิชัยครับผม เป็นเนื้อหินทรายเก่าครับ
ครับตอนนี้เริ่มควบคุมสถานการณ์ได้บางส่วนแล้วครับผม ไฟที่เริ่มปะทุก็เริ่มหมดแล้ว ขอบคุณเทศบาลป้องนะครับ ขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแรด ที่นำรถน้ำมาช่วยกันนะครับ ขอบคุณเทศบาลป้องครับขอบคุณอบตหนองแรดครับ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านครับ